นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ตรงนี้ประมาณนี้ครับ เรียนไปขึ้นไป แป้งครับ สวยเลยโอ้โหถึงขั้นสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับมาลองเช็คหมายคลองสี่ อ่าตรงนี้จะเป็นซอยห้าเก้าครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นอ่า ถ้าเป็นแต่ก่อนหมายดังๆนะหมายเนี้ยจะเป็นหมายต้นมะม่วง หมายต้นมะม่วงซอยห้าเก้าครับ ตรงนี้มันจะเป็นร่มร่มต้นมะม่วงกับต้นมะพร้าวอยู่แล้วก็อ่าตรงนี้จะสามารถจอดรถยนต์ได้เอา สำหรับรถรถอ่ารถเก๋งผมจอด เทียบเข้าไปเลยครับก็ วันนี้ก็มา กับเหยื่อ ช่วงนี้ก็จะเสียงดังนะ <laughs> นี่ครับเป็นเหยื่อที่ผม บ่มไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อคลิปที่แล้วไปลองตรงคลองสามหมายคลองสามก็ปลานิลก็มีตัวนะแต่ก็ยังไม่จัดเท่าไหร่ทีเนี้ยได้ยินข่าวว่าคลองสี่ ปลาเข้าครับผมผมก็เลยมาลองดูว่าอ่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าแต่วันนี้ รู้สึกว่า อ่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ย พื้นถนนมันเปียกๆไม่รู้ว่าเมื่อวานฝนตกไหมเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเขาบอกว่าฝนโซนทางอ่า ทางรังสิตทางขึ้นมาทางเนี้ยฝนตกครับ แล้ววันนี้นะตอนนี้นะตอนนี้นะ โมงสิบนาทีเจ็ดโมงสิบนาที ผมลงเบ็ดไปชุดแรกแล้วอ่าเมื่อกี้ก็มีอาการคันนึงน่าจะเป็นตะเพียนเล็กกันแหละ ก็ เหมือนจะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนตอนนี้ <laughs> เหมือนฟ้าฝนจะไม่เป็นใจนะเพราะวันนี้มีเวลาสักครึ่งวันครับเพราะว่าอีกครึ่งวันเดี๋ยวไปทำธุระต่อ เหยื่อที่ผมใช้ก็นี่แหละเช่นตามที่ผมบอกก็ผมบ่มไว้บ่มไว้จากคลิปที่แล้วผมบ่มไว้ ถ้านับวันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นิดๆบ่มแล้วก็ใส่ถังไว้ครับก็สูตรเหยื่อผมก็ตามคลิปที่แล้วไม่มีอะไรมากก็ลำ เอ่อสูตรสองคนชอบเย่อแล้วก็เอ่อรำบ่มโจโฉ เอ่อสูตรสองนี่ก็เอามาปั่นรำบ่มก็เอามาปั่นเอามาปั่นรวมกัน ก็ ตะกร้อก็เช่นเคยก็จะเป็นตะกร้อจิ๋วนายศอีกเช่นเคยตัวเบ็ด ผมจะใช้เป็นตัวเบ็ดเบอร์หนึ่ง เพราะว่าผม มันเป็นอาศัยว่าสายงัดสายยกเลยครับ แต่บางนะบางท่านก็ต้องลองดูว่าถ้าเบ็ดเบอร์หนึ่งมันยังกินห่างๆอยู่ลองไล่ลงมาจากเบอร์หนึ่งมาเป็น ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เป็น ศูนย์จุดห้า นะบางคนเขาใช้ ศูนย์จุดห้า เลยนะเขาลงแล้วก็ใช้ ศูนย์จุดห้า เลยก็เล่นหวานๆเอาก็ตกปลาสายคลองไม่มีอะไรแน่นอนครับบางที บางจังหวะ ตัวใหญ่มากินก็มี บางจังหวะก็เงียบก็มี ก็ ผมไม่รู้ว่าน้ำคลองสี่เนี่ย มันขึ้นเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นเยอะมากนะก็ขึ้นมาเกือบถึงโคนโคนต้นมะพร้าวเลยเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพหมายกันครับ นี่ครับสภาพหมายเนี่ย เนี่ยน้ำมันขึ้นมาเยอะเลยนะ เนี่ยครับ นี่ผมลงเบ็ดไปแล้วบาร์นี้ นี่ครับสภาพหมายก็ล่มนะนี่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 ล่มต้นมะม่วงเลยเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นรถรถเล็กก็จอดได้นะครับซอยห้าเก้าครับผมนะ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยสักครึ่งวันวันนี้ <coughs> ว่าจะมีผลงานมาฝากนานาหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยว วิธีผสมเหยื่อถ้ามีรอบสองเดี๋ยวผสมให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ คลิปที่แล้วผมก็ผสมให้ดูแล้วล่ะผมก็ผสมตามนั้นเลยก็สภาพน้ำถ้าน้ำไหลแรงนะถ้าน้ำไหลแรงก็เอาให้เหนียวหน่อยถ้าน้ำไหลเบาๆก็ ใช้ฟุ้งๆหน่อยเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม นี่ครับไป สองคันฝั่งนี้มีอาการครับ เช็คก่อน เพียนครับแต่เช้าเลยตอนเนี้ย เหมือนคันเล็กคันริมก็มีอาการ เหมือนคันเล็กมีอาการ ไงครับมาแล้ว นี่นี่ครับผม เอาละทีเนี้ย เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยทีเนี้ย เฮ้ยคันนั้นมีอาการ เพียนครับตอนนี้โอ้โห สองคันติดเลย ไปดูสองคันนี้ครับโอ้โหดึงแรงเลย
หนูกับว่าจะซื้อของ เพราะว่านั่นนี่ บ่สูง เอาเลย ขาดรถนี่ ขาดรถ ขาดรถ เออ ตกใจหมดนะไม่รถ เป็นเรือมันขาด
โอ้โห ตรงนี้ครับ นี่ครับใหญ่
เห็นอย่างที่ว่าปัก
สวยงาม
ที่มัน
นินมาแล้วครับโอ้ย ป้ากินคันริม ปลากินมินครับไม่รู้หลุดยัง โอ้หลุดหลุดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย กินกินมินนิดเดียวเอง โอ้ย โอ้ครับโอ้ย เมื่อกี้มองเห็นกินมินนิดเดียว เดี๋ยวไม่ชมเดี๋ยวไม่ชม ดูครับโอ้ย นี่ โห กินติดข้างปากนิดเดียวเมื่อกี้ สวยงาม อ่าตอนนี้ <coughs> แปดโมงยี่สิบครับตอนนี้ก็ นี่ แปลงร่างไปที่เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ อันนี้จะเป็นเสื้อลายใหม่ของนายศนะครับนี่ นี่ เอาสีเหลืองมันลองว่าจะหมานไหม สีแดงมีแล้วเสื้อสีแดงสีอะไรนะสีกรม สีเขียวนี่ลองสีเหลืองเลยเอามาเทสเลย วัดกันเลยเมื่อกี้เนี่ยผมใส่เสื้อยืดธรรมดามาสีม่วงอ่ะ เมื่อกี้ถอดออกไปแล้วมาใส่สีเหลืองดูจะหมานไหม นี่ ก็เช่นเคยครับอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อที่ผมลำบ่มบ่มมาผมบ่มมาเพื่อที่จะมาลองเทสว่า อ่า บ่มสูตรเนี้ยมันปลากินไหมผมมีเคยบ่มไว้สองสูตรนะสูตรแรกผมจะมีเอ่อ ผมจะมีไผ่เขียวไปด้วยไผ่เขียว เอ่อรำบ่มโจโฉ ขนมปังขาวแล้วก็ ลำสด สูตรแรกอะผมทำคลิปไว้อยู่ สูตรแรกเนี่ยก็ถือว่ากินจัดนะครับแต่ เหยื่อเราอะอย่าไปเน้นหอมขนมปังนะอย่าไปให้ ถ้าเราตกปลานิลนะอย่าไปเน้นให้มันกลิ่นออกหอมขนมปังให้มันกลิ่นออกลำนวลๆอันนี้สำหรับผมนะสำหรับสูตรผมที่ผมใช้อยู่นะเพราะว่า ก็เท่าที่ผมลองดูนะ ปลาเหมือนปลานิลน่ะมันจะไม่ได้กินแบบ หอมแบบ ฉุนหอมแบบกลิ่นแรงมากครับเป็นกลิ่นแบบนวลๆกลิ่นลำๆ ก็วันนี้ ได้มีโอกาสมาลองที่คลองสี่ครับ ก็ถือว่ามีตัวเข้านะอยากบอกว่าถือว่ามีตัวเข้าเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยโห อยากบอกว่าได้โบโบมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ ปลากินอ่ะ นึกว่าเป็นช็อกเกอร์เพราะตอนแรกกับผมได้ช็อกเกอร์ขึ้นมา พอตอนแรกผมได้ช็อกเกอร์ขึ้นมาแล้วทีเนี้ย เหมือนปลาปลานิลตัวนั้นอ่ะปลานิลใหญ่ตัวนั้นมันกินเบาผมก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดขึ้นมาพอกอขึ้นมาแล้วมันสวน พอสวนขึ้นไปแล้ว พอจะมาถึงฝั่งอ่ะ เบ็ดอ่ะมันติดแค่ข้างปากประเด็นอ่ะ ก็เลย ปล่อยสายครับเปิดเบรกเปิดเบรกแล้วก็ทิ้งเบ็ดไว้ ดีอ่ะปลานิลตัวเนี้ยมันเหมือนมันไม่วิ่งไม่วิ่งแรงเท่าไหร่ รีบวิ่งไปเอาที่ตักท้ายรถเลย <laughs> มาเอาตักขึ้นเมื่อกี้เนี่ยโอ้ฉุกละหุกเหมือนกันเพราะปกติผมจะไม่ค่อยใช้ที่ตัก ประเด็นอ่ะก็เลยไม่ค่อยเอาที่ตักตักเอาออกมาแต่ ส่วนมากอ่ะถ้า เท่าที่เห็นนะปลาทุกตัวนะจะกินเข้าตรงปากเลย ปากล่างหรือไม่ก็ข้างแก้มอ่ะเข้าทะลุปากแต่ตัวเนี้ยมันมันติดแบบ ติดเนื้อเยื่อข้างแก้มมันนิดเดียวอ่ะ ผมก็เลยต้องใช้ที่ตักเดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันต่อครับตอนนี้ก็ประมาณ แปดโมงยี่สิบก็ ไปลุ้นกันต่อว่าผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะเที่ยงกับ วันที่บอกได้เลยว่าวันที่สภาพอากาศไม่เป็นใจครับวันนี้ ฟ้าครึ้มตอนนี้แปดโมงครึ่งเนี่ย ยังไม่เห็นแดดเลยนะยังไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย ก็ น้ำสภาพน้ำอ่าผมมองว่าสภาพน้ำถือว่าดี น้ำไหลเอื่อยๆไม่ไหลแรงมากแต่ ไม่มั่นใจว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะที่หน้าน้ำมาตกกันเนี่ย มันน้ำมันขุ่นแบบนี้หรือว่ามันจะใสกว่านี้หน่อยเพราะตอนนี้มันน้ำมันจะเป็นแบบคล้ายๆขุ่นออกนมๆอะครับขุ่นออกขาวๆแต่ไม่ใช่ว่าน้ำขุ่นเสียนะเป็นน้ำดีเลยแหละสำหรับผมผมมองว่าเป็นน้ำดีเลยสำหรับตกปลานิลนะแต่เสียอย่างเดียวเนี่ยเสียที่สภาพอากาศ ไม่เป็นใจ ผมมองว่าเอ่อ จุดนี้นะผมมองว่ามีตัวกินเริ่มมีตัวมากินแล้วเพราะว่า ขนาดอากาศครึ้มๆเนี่ยยังมีตัวเข้ามาโฉบกินเข้ามากินเรื่อยๆ ก็ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าสภาพอากาศแบบนี้กับการตกปลานิลของเราจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เอาหมายของสี่ นี่เลย ปากซอยตลอตอห้าเก้าครับก็เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ ใต้คอมเมนต์แล้วกัน เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับว่าเรายังมีเวลาอีกสัก สองสาม ชั่วโมงว่าเราจะมีตัวสวยๆให้นานาได้ชมกันอีกหรือเปล่า ไปลุ้นกันต่อครับผม นี่ ก็อยู่สายมือเนี่ยอีกสองคันนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันตีไม่ได้ผมก็เลยเอามาซ้ายมืออีกสอง
โอ้ยกายหลุด เย้ย โอ้ ไอ้กายหลุด ไอ้กายครับโอ้โหดึงคันไปเลย นู่นไปสะบัดเบ็ดผมไปอยู่นู่นนู่น อยู่บนต้นไม้นู่น
คันที่สองครับเหมือนมีอาการเลย กำมังครับผม <laughs> กำมังครับ เดี๋ยวได้ตะเพียนเล็กนะ ตอนนี้จะล่อไอ้ไก่โอ้โหเมื่อกี้ไอ้ไก่คาบตะกร้อไป สะบัดขาดเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เหมือนคันนี้จะกินนะครับผมเช็คก่อน นี่แหละ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวเอาคันนี้ตีล่อปลากายซะเลย ช่วงนี้ก็มังเล่นครับช่วงนี้
ดูครับคันนี้กด กดหัวทิ่มเลย โอ้ย ย่อย โอ้ย
เย
ว่ากดคันหัวทิ่มเลยเมื่อกี้
้
มัวแต่ก้มเล่นโทรศัพท์ โอ้ย สวยงามครับผม โอ้โห
โอ้โห อีกแต้มครับ สวยๆเลยโอ้โหกินคันพุ่งเลยเมื่อกี้ เฮ้ยคันนั้นก็กินนั่นน่ะ เดี๋ยวได้เอาตัวนี้เก็บกัน โอ้ยพาจับปลาก็
ไปดูคันที่สองครับเหมือนป้าจะกินนะคันที่สอง เพียนไซดีครับผม นี่ เพียนไซสวยเลย สวยงาม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เหมือนคันเล็กมีอาการครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้โห ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย สวยงามครับผม โอ้ย อี โอ้ไซส์เน้นๆเลย ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงห้าสิบครับผมก็ ผมมองว่ายังมีมากินเรื่อยๆนะ ถึงจะกินห่างแต่ตัวสวยนะผมได้มา สามสี่ ตัวแล้ว กินห่างแต่สวยครับตัวดีเลย ต้องลองได้ดูว่าปลามันกินจุดไหน เพราะว่ามันเป็นวันนี้ถือว่าเป็นหมาย จะว่าเป็นหมายเปิดใหม่สำหรับผมก็ได้นะวันนี้เพราะว่าผม ตั้งแต่ น้ำแห้งตั้งแต่นู่นมาเนี่ย ยังไม่ได้มาลองเลยเนี่ยเพิ่งจะมาลอง เพราะว่าเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมเห็นน้าๆหลายๆท่านอ่ะเขาเขามาลง น่าจะแถวแถวเนี่ยฝั่งข้างอะครับฝั่งต้นมะยมขึ้นไปทางโน้นอ่ะ ผมก็เลยมาลองดู หลุมนี้เพราะว่าหมายเนี้ยมันเคยกินครับมันเคยมีตัวกินแต่ว่า อุปสรรคของหมายนี้นะก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันจะมี ไอ้พวกไอ้ กิ่งมะม่วงอะครับพวกกิ่งมะม่วงพวกกิ่งมะพร้าวข้างหน้าเนี่ย มันก็จะตียากหน่อยเพราะว่าผมผมตีผมตีแนวนอนแล้วเฮ้ยปรากฏปรากฏ <laughs> ปลากินพอดีเลย ไม่ไม่อยู่ โอ้โหโคตรแรง ไม่อยู่ครับโอ้โห พอดีเหยื่อ เหยื่อชุดแรกหมดพอดี เดี๋ยวผมมาผสมเหยื่อให้ดูครับว่าผสมแบบไหนก็ อย่างที่ผมบอกไว้เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นเหยื่อที่ผมบ่มมา แล้วก็ ตะกร้อที่ผมใช้จะเป็นนี่ครับ ตะกร้อจิ๋วนายศ ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่งนะผมใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าผมเน้นอาศัยยกผม ขี้เกียจเอาที่ตักออกมาตัก ผมก็เลยเน้นใช้เบอร์หนึ่งเลยก็คือ ถ้าตัวใหญ่ตัวนี้กินก็กินกินแล้วก็ได้ตัวเลยไม่ถึงกับต้องแบบว่าต้องใช้ที่ตักเนี่ยครับ แต่ก็ก็จะประมาณนี้นะ เม็ดโฟมก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ เนี่ยดูมันแตะอยู่ที่นิ้วผมเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เม็ดเล็กได้ยิ่งดีนะตกปลานิลนะเพราะว่า ตัวเบ็ดเราก็จะใช้แค่ประมาณเบอร์หนึ่งไม่เกินเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์จุดแปดแล้วก็เบอร์ศูนย์จุดห้า ก็ ส่วนเหยื่อก็ ตอนนี้ก็มีหลายเจ้าหลายแบรนด์หรือว่าน้าๆอยากลองเอาไปผสมเองผสมใช้งานเองก็ลองดูครับไม่ไม่เสียหายครับตกปลาหมายธรรมชาติไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว ก็นี่ครับเหยื่อ อันนี้ก็จะเหลือ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไอ้ครึ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นตะกร้อจิ๋วนะก็ตกได้เกือบ สองชั่วโมงสามชั่วโมงอยู่นะเราก็ทำให้มันเหนียว เนี่ยผมแบ่งมาใช้นะที่ผม ไอ้นี่ไว้ผมบ่มไว้ผมบ่มไว้ใส่ถังใหญ่แบ่งมาใช้ครับอันนี้ก็ เมื่อเช้าใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว อย่าลืมนะครับหมายใหม่ หมายที่ว่า เพิ่งจะไปเปิดใหม่หมายที่ยังเนียนๆใสๆยังไม่มีขยะยังไม่มีอะไรเนี่ย เราอย่าเอาขยะไปกองนะครับเราถุงเราหิ้วมาเราหิ้วกลับไปได้ มันไม่เสียหายหรอกครับนี่ครับ เอามาประมาณนี้เลยเนี่ย เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องผสมเยอะนะผสมทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็ กวักน้ำใส่ได้เลย ผมดูแล้วว่าหมายหมายวันนี้น้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ ตะกั่วยี่สิบกรัมก็อยู่อยู่ครับ มันไม่เหมือนพวกคลองหกบนพวกอะไรเนี่ย คลองหกบนก็เห็นมีน้าๆหลายท่านว่าเข้าแล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คเดี๋ยวว่าหาวันว่างๆก่อน นี่ครับนี่ สมประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยให้มันกำติดมือเนี่ย ปั้นเหยื่อประมาณนี้เลย ไม่ต้องปั้นใหญ่มากเนี่ยผมปั้นก็ประมาณเนี้ย เพราะว่ามันเป็นตะกร้อจิ๋วครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะมีตัวสวยๆเปล่า แต่เมื่อเช้าโอ้โหโคตรโคตรเสียดายปลากายโอ้โห ดึงคันพุ่งเลยครับมันจะไปเข้าป่านู้นเลย ก็วันนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับว่าเพราะว่ามันติดถนนพอดี เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ยอีกแต้มครับโอ้ย นี่โอ้ใสสวย เนี่ย มีแต้มสวยๆเลยวันนี้ครับคันริม คันริมเหมือนเมียกามเลย กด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  ดิ่งมาเลยครับผมโอ้โห เพียนไฟปิ้งเป้งโอ้โห ว่าแล้วกดแรงจัง สวยงามครับผม คันลิ้มคันลิ้ม ตึงวะตึงวะ ตึงจัดวะโอ้ย โอ้โหครับจะปากฉีกแล้วนิดเดียวเอง โอ้ยโคตรใหญ่ ตึงจัด อุ้ยปากจะฉีกแล้วนิดเดียว
ก็ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับก็เดี๋ยวได้เวลาที่ผมจะกลับแล้วเดี๋ยวผมเอาผลงานมาให้ชมครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานเลยครับผม เดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้ชม ไอ้นี่ครับผลงานของเราวันนี้โอ้โห โอ้โห เน้นคัดไซส์ไม่ไม่ใช่คัดไซส์หรอกครับมีแต่ปลาไซส์นี้กินทั้งนั้นเลยวันนี้ ธนาคารริมก็กินนะนะ วันนี้มีแต่ปลาไซส์นี้กินทั้งนั้นเลยครับวันนี้ ถือว่าหมายนี้นะผมมาเช็คให้แล้วนะ มีตัวครับผมแล้วตัวสวยด้วย เดี๋ยวมาดูผลงานครับ นี่ครับ ดูเลยครับนี่ นี่ครับผมไม่ต้องคัดเลย เน้นๆครับผมนี่ โอ้โห นี่ ตัวเน้นๆทั้งนั้น ก็สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาแล้วครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมไปที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามชมผลงานด้วยครับผมไปแล้วครับ